ผ้าทอมือแท้นะคะ จากฝ้ายพรีเมียมแล้วก็หมักนุ่มๆเลยค่ะ สีสันลวดลายอย่างสวยเลยนะคะ ตามที่เห็นในภาพชัดๆตามนี้เลย แล้วตอนนี้ก็ราคาพิเศษจริงๆนะคะ เราลดราคากว่า 30-40% กันจากเดิมที่เราเคยขายนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจรับนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสทองเลยนะคะ ช่วงนี้ผ้าเราราคาถูกมากๆ ถูกจริงๆด้วย แล้วก็สวยทุกผืนนะคะ ช่างกลุ่มนี้ลายก็จะแปลกแตกต่างไปจากเดิมนะคะ สวยทุกผืนเลยนะคะ ท่านใดสนใจรับนะคะ แอดไลน์ที่อยู่ใต้โพสต์นี้นะคะ สนใจผืนใดยังไงนะคะ แจ้งเรามาเดี๋ยวเราส่งภาพนิ่งให้ชมกันอีกนะคะ บอกได้เลยว่าทั้งลวดลายและโทนสีสวยมากนะคะ สวยมากทุกผืนเลยนะคะ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ สาวๆไม่ควรพลาดเลยนะคะ แล้วนุ่งผ้าไทยนะคะ นุ่งผ้าไทยผ้าทอมือแท้ๆนะคะ ทรงคุณค่านะคะ แล้วก็สวยทุกผืนเลยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเกรดดี เพราะฉะนั้นผ้าที่ได้เนี่ยจะมีความเงางาม มองดูเหมือนผ้าไหมเลยนะคะ แล้วก็ลวดลายเนี่ยก็คมชัด แล้วก็สวยมากจริงๆค่ะ นะคะ ไม่ควรพลาดเลยกับผ้าที่สวยแบบนี้นะคะ สวยมากจริงๆ แล้วก็ราคาสุดพิเศษจริงๆ เดิมทีเราไม่ได้ขายราคานี้นะคะ เดิมทีผ้าพวกนี้อยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่แค่พันบาทเศษๆเองนะคะ เราลดราคากันนะคะ 30-40% เลยค่ะ นี่ค่ะ ลายชัดๆ สวยๆ ตามนี้เลยนะคะ แอด ID Line นะคะ ใต้โพสต์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งภาพนิ่งไปให้ชมกันนะคะ ต้องรีบจองกันเลยค่ะ เลือกก่อนสวยก่อนนะคะ